รวบรวมภาพความประทับใจเมื่องาน Meeting Day วันที่ 17-18 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ นี่เกษตรกรบางท่านไม่ได้มาก็ฝากของมาให้นะคะ เราก็มารอพร้อมเพรียงกันนะคะ จัดงานสังสรรค์ระหว่างเกษตรกรและก็ทีมส่งเสริมภายใต้ส่งเสริมของผอ.คลังวีรวิทย์นะคะ ภายในงานก็จะมีการจับรางวัลแล้วก็ร่วมเล่นเกมกันนะคะ เป็นงานสำหรับ พบปะนะคะ ระหว่างเกษตรกรผอ.คลังและทีมส่งเสริมของผอ.วีรวิทย์นะคะ บรรยากาศก็ชิลๆริมน้ำนะคะ ทีมงานของ มาจากพัทลุง มาจากกาญจนบุรี อันนี้พี่นันจากกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็พี่ กอบพงนะคะสระแก้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือบางยักษ์นะคะ น้องแม็กพัทลุงนะคะ ร่วมเล่นเกมแล้วก็ร่วมจับรางวัลกันนะคะ พี่ลีมาจากสุขิรินนะคะ พี่ลินนะคะ มาจากสุขิริน นะคะ ทีมงานของเรานะคะ งานนี้มากันทั่วประเทศเลยนะคะ พี่เอนะคะ กาญจนบุรีนะคะ มันเป็นงานที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็มีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุขนะคะ มันเป็นภาพความประทับใจที่พวกเรา ไม่สามารถที่จะลืมได้นะคะ นัชชาก็บรรยายไม่ถูก นี่มาม่าแก้วนะคะ แม่งานของเรานะคะ น้องแม็กพัทลุงนะคะ มาจากเชียงใหม่ก็มีนะคะ พี่จันนะคะ ทีมงานของเราลุงสนนะคะ พี่ลินสุขิรินนะคะ สามชายแดนภาคใต้นราธิวาสนะคะ ลุงสนนะคะ มาจากเชียงใหม่ นี่ทีมงานสระบุรีค่ะ มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กันด้วยนะคะ เดือนสิงหาคม นี่พ่อครัวของเราคุณกอบพงษ์น้องแม็กกำแพงเพชรนะคะ แล้วเราก็ไป เนี่ยเค้กวันเกิดนะคะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ตอนเช้าดร.อานนท์นะคะ รวมถึงดร.รุ่งโรจน์วรามิตรนะคะ ก็ มาร่วมสมทบด้วยนะคะ บรรยายแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรและทีมส่งเสริมทีมงานผอ.คลังวีรวิทย์นะคะ หลังจากจบงานในช่วงเช้าเราก็ร่วมกันนะคะ เดินทางไปเยี่ยมแปลงที่กาญจนบุรีนะคะ ก็จะมีสวนพี่เอนะคะ สวนผู้ใหญ่พนมนะคะ ทริปนี้จบไปแบบสวยงาม ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ